สวัสดีครับผมกิตในช่องทีเด็ดเบอร์แปดโดยเมื่อวานเข้าสองคู่รวดระหว่าง เอ เอส โรมากับแมนยูไนเต็ดต้องบอกเลยว่าเชียร์เสียงดังเลยทีเดียวสำหรับเบอร์แปดดันชนะทั้งโรมากับแมนยูก็โอเคครับมาดูบอลวันที่เก้ากันบ้างก็มีแต่วันนี้มีไม่ค่อยเยอะนะครับคู่แรกนะครับระหว่างฟูแล่มในบ้านพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันโดยคู่นี้เตะกันในเวลาตีสองโดยรวมแล้วสองทีมนี้ห้านัดหลังที่ผ่านมาทางเจ้าบ้านฟูแล่มชนะเพียงครั้งเดียวส่วนทีมรองอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันไม่ชนะใครเลยห้านัดหลังที่ผ่านมาแต่คู่นี้กลับเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันที่น่าสนใจมากกว่าครับเพราะว่าวูล์ฟแฮมป์ตันเขายังมีอันดับที่อยู่ในช่วงกลางๆตารางกับการแพ้ยับเยินห้านัดที่ผ่านมาแถมวูล์ฟแฮมป์ตันเองยังมีอันดับที่สูงกว่าซึ่งอยู่ในอันดับที่สิบสี่ซึ่งทางฟูแล่มได้อยู่อันดับที่สิบแปดเชียร์วูล์ฟแฮมป์ตันไม่ลดตารางนอกบ้านมากันต่อคู่ที่สองครับผมลีกเอิงฝรั่งเศสในบ้านเม็ตพบกับลีดในเวลาตีสองโดยงานนี้ไม่ได้ส่องสถิติมามากเท่าไหร่แต่ที่รู้ๆคือลีดสามารถยิงปารีสหรือเปแอสเชนอกบ้านได้น่าติดตามทางทีมเยือนได้ใจหลังจากยิงยักษ์ใหญ่ได้ในลีกตัวเองวันนี้ขอติดตามผลงานลีดมากกว่าครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทีเด็ดเบอร์แปด
ติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ได้ที่ แอท ทีอีอีเอ็นโอ แปด ได้เลยนะครับ